ท่านมี ว่างนะครับเจ้าภาพขอเชิญครับเจ้าภาพขอเชิญจะได้ประเคน บริวารกฐินแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา
วันนี้ก็เป็น ถ่ายภาพ
นะครับ
วิดีโองานบุญทอดกฐิน
ท่านเจ้าภาพครับเชิญครับ
สามัคคี ที่วัดพุทธาตำบลพะเนา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง ก็ มีคุณวัฒนยูกระจ่างโพและครอบครัวพ่อประเสริฐคุณครูบุญเหลือกระจ่างโพครอบครัวคุณชาญชัยคุณฉลวยกระจ่างโพและครอบครัวคุณประสิทธิ์คุณรำพึงกระจ่างโพและครอบครัวคุณสมานคุณยุพิน เพ่งทะเลและครอบครัวแล้วก็มิสเตอร์เฮิร์ตคุณลินลดากระจ่างโพครอบครัวพร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนและสาธุชนชาวบ้านพุทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพ อนุโมทนาสาธุการด้วย อ่า หนึ่งสองสาม หลวงพ่อถนัดขอรูปภาพหลวงพ่อถนัดด้วยนะครับสาธุครับสาธุครับรวมบุญด้วยกันทุกท่านนะ
วันนี้จะ
เออสาธุครับ